สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับมาพบกับอาเปียกอีกเช่นเดิมนะครับกับนานาสาระนะครับวันนี้อาเปียกก็จะมาคุยข่าวเกี่ยวกับโครงการเยียวยาของทางภาครัฐนั่นก็คือโครงการม.33เรารักกันนะครับว่ามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา 4,000 บาทจากโครงการม.33เรารักกันอย่างไรและวิธีการลงทะเบียนในโครงการนี้มีวิธีการอย่างไรนะครับมาฟังกันครับ สาระสำคัญของโครงการม.33เรารักกันนี่ครับมีวัตถุประสงค์เพื่อจะช่วยเหลือนะครับแบ่งเบาภาระค่าครองชีพสำหรับประชาชนผู้ที่ประกันตนในมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของ โควิด -19 นะครับมีประมาณทั้งหมด 9.27 ล้านคนนะครับโดยรัฐจะเยียวยาในวงเงินรายละ 4,000 บาทนะครับตั้งแต่ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับ ผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์ม.33เรารักกันมีดังนี้นะครับ 1. มีสัญชาติไทย 2. เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยมีข้อมูลในระบบประกันสังคมณวันที่ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการม.33เรารักกันก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 หรือเคยเป็นผู้ประกันตน มาตรา 33 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 วันที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการเราชนะ 3. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับและไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ 4. ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ในลักษณะดังต่อไปนี้นะครับเงินฝากได้แก่เงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับฝากเงินและผลิตภัณฑ์เงินฝากอื่นใดที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน คำนวณจากบัญชีเงินฝากในธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยไม่รวมคำนวณเงินฝากในบัญชีร่วม บัญชีเพื่อและสลากออมทรัพย์ไม่รวมคำนวณเงินฝากในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศ 5. ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 ส่วนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการม.33เรารักกันมีดังนี้นะครับ 1. ผู้เข้าร่วมโครงการต้องปฏิบัติตามสาระสำคัญของโครงการรวมถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ 2. ห้ามผู้เข้าร่วมโครงการกระทำการใดๆที่สร้างความเข้าใจผิดต่อมาตรการและหรือโครงการของรัฐหรือก่อให้เกิดอุปสรรคต่อการดำเนินโครงการหรือมาตรการอื่นๆของรัฐ 3. หากผู้เข้าร่วมโครงการไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขของโครงการผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องชดใช้ความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้นแก่รัฐภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งถึงการกระทำดังกล่าวตามช่องทางที่กระทรวงแรงงานกำหนดให้ นี่คือคุณสมบัติหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการม.33เรารักกันนะครับก็ตรวจสอบดูว่ามีสิทธิ์หรือไม่นะครับเมื่อตรวจสอบแล้วว่าเรามีสิทธิ์ก็จะต้องเข้าไปลงทะเบียนที่ www.m33รารักกัน.com นะครับเพื่อที่จะให้ทางภาครัฐเข้าไปถึงข้อมูลเพื่อจะนำมาคัดกรองตรวจสอบว่าเราผ่านคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยา 4,000 บาทหรือไม่นะครับวิธีการลงทะเบียนม.33เรารักกันก็มีดังนี้นะครับ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com นะครับ 2. ให้กดปุ่มสีแดงนะครับประชาชนลงทะเบียนใหม่ 3. ก็จะเข้าสู่หน้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการม.33เรารักกัน 4. จากนั้นก็ให้อ่านนะข้อความตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเมื่ออ่านแล้วก็ให้ติ๊กถูกนะครับที่ช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นจากนั้นก็ให้กดยืนยันที่แถบสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ 5. เข้าสู่หน้าให้กรอกข้อมูลลงทะเบียนซึ่งจะต้องกรอกข้อมูลให้ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลต้องเป็นภาษาไทย เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้สำคัญนะครับ2ตัวแรกนะครับเป็นอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็10ตัวหลังนี่เป็นตัวเลขนะครับซึ่งจะต้องดูให้ดีๆนะครับระหว่างตัว O กับเลข0นะครับมันอยู่คนละแป้นกดผิดก็คือผิดนะครับอันนี้ตรวจสอบให้ดีๆนะครับวันเดือนปีเกิดเลือกจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะครับที่จะใช้รับ SMS รหัส OTP นะครับอีเมลถ้ามีก็ให้กรอกไม่มีไม่ต้องกรอกนะครับ 6 เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยให้คลิกคำว่าลงทะเบียน 7 จากนั้นก็รอ SMS ยืนยันรหัส OTP นะครับ เมื่อได้รหัส OTP ที่ส่งมาที่โทรศัพท์มือถือตามหมายเลขที่เรากรอกไว้นะครับ ที่จะมีตัวเลข 6 หลัก เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ให้คลิกคำว่า ยืนยัน OTP นะครับ 8 เสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อความว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดตรวจสอบผลการสมัคร วันที่ 15 มีนาคม 2564 ผ่าน www ม33เรารักกัน .com แล้วคลิกคำว่าตกลงเป็นอันว่าเสร็จการลงทะเบียน หลังจากนั้นทางภาครัฐก็จะนำข้อมูลของเรามาตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัตินะครับ ว่าจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ ซึ่งคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ก็เหมือนกับโครงการเราชนะนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www ม33เรารักกัน .com นะครับในวันที่ 15 มีนาคม 2564 นะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วเราได้รับสิทธิ์ก็จะมีเงินเข้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ 1,000 บาท จนครบ 4,000 บาทนะครับ ถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไปโหลดมานะครับ มาติดตั้งในมือถือนะครับ ซึ่งจะมีเงินเข้านะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ วันที่ 22 มีนาคม 2564 ครั้งที่ 2 วันที่ 29 มีนาคม 2564 ครั้งที่ 3 วันที่ 5 เมษายน 2564 ครั้งที่ 4 วันที่ 12 เมษายน 2564 ข้อมูลที่พูดมาทั้งหมดนะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับ หวังว่าจะได้รับเงินเยียวยาโครงการภาครัฐนะครับม.33 เรารักกันนะครับ รับเงิน 4,000 บาท แต่ว่าถ้ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็สามารถที่จะขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ในวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับ ส่วนจะมีขั้นตอนในการทบทวนอย่างไร และจะขอทบทวนอย่างไรให้ได้รับสิทธิ์นะครับ อาเปียกก็จะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกก็ให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาเปียก จะได้ไม่พลาดข่าวดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนครับ